10 หางซาสึเกะอาจเป็นตัวปัญหาใหญ่นะครับหรือว่าปัญหาจุกจิกของโบรูโตะและก็ซาราดะก็เป็นไปได้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับของช่องทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับของเรื่องโบรูโตะนารูโตะด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับว่าไอ้10 หางซาสึเกะเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับผมในการต่อสู้กับโบรูโตะก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นซาราดะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นยังไงเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์กันด้วยนะครับขอสัก200 300ไลค์เด้อพี่น้องก็สำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับประเด็นที่เราเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหาจริงๆเนี่ยก็ขอฝากในเรื่องของเพจด้วยใครสนใจเรื่องเสื้อก็ไปติดต่อที่เพจที่เราทิ้งไว้ให้ได้นะครับหรือว่าใครกดไปแล้วเข้าไม่ได้เนี่ยขอลิงก์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางไว้ให้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันงั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีแหละว่านะตอนนี้คือศัตรูใหม่มันโผล่มา4ตัวใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีอยู่1ตัวที่โบรูโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะระวังเป็นพิเศษนะครับซึ่งนั่นก็คือไอ้10หางซาสึเกะซึ่งเราขออนุญาตเรียกแบบนี้ไปแล้วนะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยคือมันอาจจะเป็นตัวปัญหาในภายภาคหน้าได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้เลยนะครับผมถ้าในมุมมองของโบรูโตะเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการต่อสู้นะครับผมถึงแม้ว่าณปัจจุบันมันยังไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรออกมามากนะครับแต่เราก็จะได้เห็นพื้นๆไปแล้วว่ามันสามารถใช้วิชาสายฟ้าได้ใช่ไหมซึ่งไม่แน่ว่ามันอาจจะใช้วิชานะครับของซาสึเกะได้หมดเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้พวกนี้คือมันจะมีความสามารถในเรื่องของการใช้เนตรสังสาระหรือเปล่านะครับผมคือถ้ามันมีความสามารถในส่วนตรงนี้มาเนี่ยก็เท่ากับว่าทางด้านไอ้10หางซาสึเกะเนี่ยคือจะใช้ได้คล่องกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะว่าเคยใช้มาก่อนใช่ไหมหรือว่าอาจจะคุ้นชินกับมันได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมเลยมองว่าถ้ามันจะต้องมาสู้กับโบรูโตะหรือว่าซาราดะนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาของพวกเขาได้นะครับเพราะว่าถ้าระดับฝีมืออย่างซาสึเกะแล้วเนี่ยโบรูโตะก็คงจะต้องตึงมือแน่นอนนะครับผมซาราดะเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับคงจะไม่ได้ชนะไอ้ตัวเนี้ยง่ายๆแน่นอนนะครับแต่เนี้ยมันเป็นในโหมดของโบรูโตะนะครับที่ต่อสู้กับซาสึเกะในรูปแบบ10หางหรือว่าไอ้ซาสึเกะ10หางนี้นะครับผมเพราะโบรูโตะเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ซาสึเกะตัวจริงซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันรู้อยู่แล้วเนี่ยคือมันก็เป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้ยากลำบากอะไรมากนะครับเพราะว่าจะไม่เกิดความลังเลใช่ไหมแต่ถ้าเรื่องนี้ยังไม่ตกไปถึงซาราดะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้บอกเลยว่าพ่อเนี่ยติดอยู่ในต้นไม้นะครับผมถ้ามันไปเจอซาราดะก่อนที่โบรูโตะจะบอกเรื่องราวนี้นะครับคือปัญหาของซาราดะเนี่ยคือโถมมา2อย่างเลยนะครับคือ1สู้ลำบากไม่รู้ว่าพ่อตัวเองหรือเปล่านะครับผมมันค่อนข้างที่จะ คล้ายคลึงมากนะครับผมถ้าเข้าใจผิดเนี่ยคืออาจจะเปิดช่องโหว่ให้มันเนี่ยโจมตีได้เลยนะครับจากความเร็วอะไรเอ่ยเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเร็วมากในการที่มันเนี่ยบุกเข้ามาโจมตีใส่โบรูโตะที่เราได้เห็นไปใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยซาราดะจะโดนละ1นะครับและอีกหนึ่งอย่างเลยคือความแข็งแกร่งที่เหมือนซาสึเกะนะครับผมซึ่งผมมองว่านะตอนเนี้ยถึงแม้ว่าซาราดะจะมีความแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับผมในช่วง time skip นะครับแต่ตัวของซาสึเกะ10หางเนี่ยน่าจะมีอารมณ์ที่มีความสามารถเหนือกว่าอยู่นะครับผมมันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาของซาราดะถึง2ต่อเลยนะครับคือต่อที่1คือในเรื่องของพลังและต่อที่2ในเรื่องของความรู้สึกนะครับไม่รู้ว่าใช้พ่อตัวเองหรือเปล่าและทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้คือมันคิดได้ต่างๆนานานะครับมันก็เลยอาจจะเป็นความยุ่งยากของซาราดะนะครับผมที่มันทวีคูณขึ้นกว่าของโบรูโตะ1เท่านะครับอย่างตัวของโบรูโตะอย่างที่เราบอกไปก็เพียงแต่ว่าสู้ไปนะครับผมไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่ซาสึเกะอยู่แล้วเพราะว่าซาสึเกะติดอยู่ในต้นไม้อันนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมตรงเนี้ยมันมีข้อแตกต่างกันแค่นี้เองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาและยิ่งเนตรสังสาระนะถ้ามันใช้ความสามารถนี้ได้นะโหปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าไอความสามารถเนตรนี้เนี่ยในภาคที่แล้วอย่างในภาคของนารูโตะก็เรียกได้ว่ารับมือยากมากๆแล้วนะครับผมถ้ามีมาในภาคนี้อีกเนี่ยความสามารถหลากหลายขนาดนี้ไม่รู้ว่าโบรูโตะแล้วก็คาชินโคจิเนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่านะครับผมและถ้ามันใช้ได้เกือบทุกคนเลยคือมันมี4คนใช่ไหมถ้ามันใช้ได้เกือบทุกคนนี้ก็ตายแล้วนะครับผมสู้ยากแล้วนะครับผมแต่นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับแต่ผมมองว่าตัวปัญหาของโบรูโตะเองเนี่ยคือจากซาสึเกะ10หางแล้วมันก็ยังมีคนหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวปัญหาแบบว่าใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับอย่างถ้าซาสึเกะ10หางเป็นเบอร์1ใช่ไหมไอเนี่ยต้องเบอร์2นะครับก็คือไอ10หางที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับผมไอเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวปัญหาเช่นเดียวกันนะครับผมแต่น่าจะลองจากซาสึเกะลงมานะแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามัน4คนเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่าไอ้4ตัวเนี้ยมันใครเก่งกว่ากันเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมดูซิว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงอย่างคลิปที่แล้วที่เราลงไปเกี่ยวกับ15คนที่มีโอกาสนะครับผมจะสู้กับไอ้4คนนี้ได้นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีการให้ข้อคิดเห็นนะครับว่าเฮ้ย5ครั้งนี้เนี่ยไม่น่าไหวหรือเปล่าน่าจะมาเป็นกระสอบทรายแล้วก็รับฟังไว้นะครับถือว่าในส่วนตรงนั้นเนี่ยหลายคนคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะที่มองว่าเฮ้ยขาดล็อกลีไปหรือเปล่านะครับผมถ้าล็อกลีเปิดประตูที่8นะครับผมซึ่งก็น่าจะสามารถสู้กับไอ้4ตัวนี้ได้นะครับผมแต่แน่นอนก็ยังมีคนมาค้านว่าถ้าเปิดมาเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะคราวนี้นะครับเพราะว่าไม่มีนารูโตะช่วยแล้วถึงนารูโตะอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับผมในส่วนตรงนี้ซึ่งก็ถกเถียงกันไปนะครับหรือว่าพูดคุยกันเรียกได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ามากนะครับผมก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงนะครับเกี่ยวกับ15ตัว ที่เรานำเสนอไปนะครับผมซึ่งในมุมมองแล้วเนี่ยมองว่าพวก5คาเงะเนี่ยหลายคนมองว่าไม่ได้เรื่องนะครับเอาไปก็ไปเป็นกระสอบทรายให้เขาเตะเขาต่อยใช่ไหมแต่เขาเป็นถึง5คาเงะเลยนะเรียกได้ว่าเป็นถึงหนึ่งในบุคคลนะครับผมที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในโลกของนินจาเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเป็นการแซวเฉยๆนะถ้ามองจากภาพจริงหรือว่าความเป็นจริงโดยรวมเนี่ย5คาเงะมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมนำเสนอขึ้นไปเนี่ยคือมันอาจจะมีโอกาสสู้ได้นะครับผมแต่จะไหวไม่ไหวเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่คือมันสู้ได้แหละแต่อาจจะโดนเร็วโดนช้าอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลกันไปนะครับผมอันนี้ไม่ได้เถียงนะแต่คือจะอธิบายให้ฟังนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า5ครั้งนี้จะมีฉากได้ต่อสู้กับ4ศัตรูนี้หรือเปล่านะครับผมส่วนมาในเรื่องของซาสึเกะที่จะเป็นปัญหาของโบรูโตะเนี่ยคือแน่นอนนะครับผมว่านะตอนนี้คือมันมีศัตรูถึง4คนใช่ไหมที่เป็นศัตรูใหม่นะครับผมซึ่งโบรูโตะเนี่ยจะรับมือ4คนเนี่ยมันรับมือไม่ไหวอยู่แล้วนะครับซึ่งในตอนที่4หรือว่าในตอนที่84เนี่ยก็ได้โชว์ให้เราเห็นแล้วว่ามันรับมือไม่ไหวแต่ถ้าตัวตัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับผมเราก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าไอ้ซาสึเกะ10หางเนี่ยมันควรสู้กับใครนะครับผมตั้ง choice ให้3 choice แล้วกันแต่ถ้าใครมี choice เพิ่มเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะครับคือ choice แรกคือโบรูโตะนะครับผมที่ควรสู้กับมันแล้วก็ choice ที่2คือทางด้านซาราดะลูกสาวของซาสึเกะ choice ที่3ก็คือภรรยาของเขาอย่างซากุระแต่ถ้ามี choice 4 choice 5เนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารวบรวมดูคะแนนซิว่าใครให้คะแนนใครมากกว่ากันนะครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปบอกนะครับผมว่าซาสึเกะ10หางเนี่ยมันควรได้สู้กับใครนะครับตามความคิดเห็นของพี่ๆเพื่อนน้องๆที่ได้มีการให้คะแนนมานะครับผมอันนี้เนี่ยคือบอกไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็อยากจะถามด้วยนะครับผมคือตั้งเป็นคลิปต่อไปเลยว่าเพื่อนๆคิดว่าการช่วยเหลือซาสึเกะที่ณเวลานี้ติดอยู่ในต้นไม้อยู่เนี่ยคือมีทางช่วยไหนได้บ้างนะครับผมอันนี้เนี่ยอยากถามความคิดเห็นเหมือนกันนะครับและเดี๋ยวเรามาทำคลิปพูดคุยถกเถียงกันนะครับว่ามันมีโอกาสแบบนี้ได้ไหมหรือว่าแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีความคิดเห็นดีๆหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมีความคิดเห็นในใจแล้วแต่เดี๋ยวค่อยไปลงในคลิปที่เราจะทำหลังจากที่ได้อ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆแล้วกันก็สำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับอย่าลืมในช้อยที่เราได้ถามไปนะครับที่เราได้ตั้งหัวข้อไปอย่าลืมมาตอบหรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยสนุกๆกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละ1แชร์1การกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอสัก200 300ไลค์เดอร์พี่น้องย้ำกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยถ้ามีตรงไหนตกหล่นต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปเว้ย